อ่าครับมาดูวิธีการเปลี่ยนแก๊สนะครับ จากทีมช่างต๋องทูดอนเพลินนะครับผม มาครับมาดูครับผม เราจะเปลี่ยนแก๊สนะครับ เปลี่ยนหัวแก๊สไม่เป็นเปลี่ยนแก๊สเปลี่ยนหัวแก๊สนะครับ
เออเออ
มีอุปกรณ์ไม่มีมากมายนะครับผมอุปกรณ์โอ้หกชิบหายเดือน
เออลกลกลกอ่าอาจจะลกมั่ง สักนิดนึงหนึ่งไม่นิดนึงนะครับ
มีมีไขควงแบนตัวเดียวครับมีไขควงแบนตัวเดียวพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนนะครับเด้อเฮ็ดเองได้อยู่ในบ้านครับผม บ่ต้องไปเอิ้นสร้างไม่เสียเงินเสียคำครับผมเด้อ นะครับก่อนอื่นเฮาเฮาเฮาต้องปิดแก๊ส ทั้ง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 แก๊สถังไว้ก่อนนะ
อ่า ต้องปิดแก๊สไปก่อนครับ
ไปเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้านี่หัวออกเบิดบ่ได้
อ่าโอเคโอเคครับ
นั่นนี่
ต้องปิดแก๊สติดเป็ดปิดแก๊สก่อนนะครับ
อืม มันจะมีหัวกิ๊กนะครับ หัวกิ๊บหัวไอ้หัวหัวกิ๊บนะ
อ่าไหนไหนไหนลอง ดูใกล้ๆนะครับดูโอ้ไม่เห็นนะครับมืดมืดมืดครับมืด
อ่า มือเนาะ เดี๋ยวผมจะออกไปให้เบิ้งครับ แป๊บนึงครับ นะครับคลิปนี้คลิปมีสาระนะครับผม ไม่ต้องย่านครับนี่ นี่ครับ มันเป็นหัวกิ๊กจังซี่
นี่ครับนี่ครับนี่ครับมันจะเป็นหัวจุดแบบนี้นะครับ
ครับ อ่ามันจะมีหัวเดียวเนี่ยใส่ไขควงตัวเดียวหมุน
นี่ครับอืม
หมุนออกหมุนเข้าครับผมไม่ต้องไปเอื้นสร้างครับ
เดี๋ยวครับ
ไม่ได้เปลี่ยนมาเปลี่ยน บ่ได้เสียเงินเอื้นสร้างสามสี่ร้อยครับผม ครับ แต่ว่ายี่ห้อแก๊สมันก็ บ่
นี่ครับเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนใส่หัวตัวนี้ครับอืม
นั่นธรรมดาเฮาธรรมดาเฮาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับผมเด้อ อ่าอันนี้ก็ไปสิมีจุกครับจุกถอดออกปุ๊บนี่เอาเอาสายตัวนี้ครับ สูบใส่นี่เลยนี่ อ่า สูบสูบใส่ตัวไอ ไอตัวท่ออันนี้ครับมันออกมาเห็นบ่
อ่านะครับ
ก่อน ก่อนอื่นบ่ เฮาสีกไอ้นี่ออกก่อนเฮาสิใส่นี่
อ่า
สีกออกเลยครับสีกฉีกฉีกออกเพราะอะไร
สติกเกอร์นะครับ
เพราะว่า
ยางหุ้มนะครับ
เออมันสิติดหม้อติดหยังเฮาเวลามันความร้อนเนาะครับเนาะ
อ่า อ่านะครับใช่ใช่
เออแม่นบ่
พลาสติกที่หุ้มนะครับ
แม่นบ่หัวหน้าช่าง
ใช่ครับถูกต้อง
หัวหน้าช่างบ่ มันสร้างหัวมันก็สร้าง
หน้าช่างนะครับ
ครับ นี่ครับผมเป็นถาดรองครับวางไปเลยปึ๊บ
วางแก๊สลงไปเลยนะครับ
หรือเฮา หรือเฮาเอาไว้นี่ก่อน เฮาต่อนี่ก่อน ครับผมอันดับแรกเลย ทุบเข้าไปเลยครับก่อนอื่นนี่ผม เฮาต้องไปปิดหัวแก๊สตัวถังก่อนนะเห็นบ่ล่ะกันรั่วกันอะไรใช่ไหม
เข้าไปเลยนะครับ
สูบเข้าไปเลยอืม
ง่ายๆนะครับง่าย
กิ๊บดันเข้าไป
วิธีง่ายๆนะครับอืมนำเข้าไปแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ
หมุนให้แน่นครับผมถูกต้องครับ
ไม่ให้มันรั่วหรือมันซึมออกมานะครับ
บ่ให้มีฟิวหรือมันซึมอหยังเข้ามาเลยล่ะ
เพราะว่าแก๊สเนี่ยอันตรายนะครับ
อันตรายครับอันตราย
ถ้ารั่วหรือซึมออกมานี่มันอาจจะระเบิดได้นะครับ
ผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำดีนะครับผมผู้หญิงแม่บ้านทำได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีการไปจ้างสร้างมาเสียเงินสามสี่ร้อยครับผมค่าเดินทางเขาอีก
อ่าครับ นี่พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วแล้วก็จะ
ทดสอบทดสอบเออทดสอบครับผม
จะดูขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทดลองดูเปิดดูนะครับว่ามันจะรั่วหรือมันจะซึมอะไรที่ไหนมั่งนะครับ
อ่า โอเคครับหัวหน้า ใช่ใช่ ครับ นี่ครับผมบัดนี้ห้องกับ
ให้แน่นนะครับ
ตั้งลำเลย ตั้งลำเลย
อ่านี่นะครับนี่
บัดนี้ตั้งลำเลยเอาถาดชุบนี้ครับถาดชุบนี้ร่องนี่ มันจะมี
อ่า
ว่างไปปั๊บเห็นบ่
อ่า
เอาท่องเรียงครับ
ทองเหลืองครับทองเหลืองครับ
ทางไหนก็ได้ครับ เอาไปทางไหนก็ได้ว่างได้
ก็แป๊บ
มันจะมีล็อกของมันเลยอ่าแล้วแต่รุ่นครับแล้วแต่รุ่นหัวนะครับ
ไป
นี่ไอ้นี่ตัวไอ้มันจะมีตัวหู้
อ่าตัวปรับ
หงายมันขึ้นปุ๊บเอาดอกบัวขึ้นทั้งเรื่อง
อ่าตัวปรับรูรูรูเล็กกับรูใหญ่นะครับ
อ่าแค่นี้จบจบครับ อ่า อันดับสองเช็คเบิ้งสายมัน
มันจะมีดอกบัวตูมแล้วก็ดอกบัวบานนะครับ
จ้าครับไปเปิดแก๊สให้ผมนะครับ
สลับกัน
อ่า
ลองก้นกันอยู่นะครับ
ลองลองลอง test ครับลอง
ทีนี้เราจะ
test ครับ
เราจะขั้นตอนเราจะมาเปิด
เปิดแก๊สทดทดสอบครับผมว่ามันรั่วไหม
เปิดแก๊สนะครับ สอบว่ามัน รั่วไหมนะครับ
ถ้ามันรั่วหรือมันซึมหรือมันมีไฟกระแสไฟ
อ๋อเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
ขึ้นมาเราไม่ต้องไปกลัวครับเราปิดถังแก๊สได้เลยนะครับ เช็คเช็คเช็ค เช็คโอเคครับผม
ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้นะครับ
สุดยอดใช้ได้ครับผม อ่า
โอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเค งาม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 
อ๋อ
แค่นี้ก็ได้ครับมีไขควงตัวเดียวครับผมพี่น้องป้องไปสุขุโคนเด้อแม่บ้านกระซังนะครับพ่อบ้านก็ดี หรือ มีน้องนุ่งป้องไปเอิ้นไส้เขานี่ครับเบิ้งคลิปผมต๋องทูดอนเพื่อน โอเคมีสาระวันนี้มีสาระ ฝากติดตามช่องต๋องทูดอนเพลินด้วยนะครับผมช่องนี้มีสาระและธรรมะความบันเทิงครับผมครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ไป โอเคครับผม
ปิดเลยครับปิดเลย